ใช้ป่วนครับ หลุดมืออีกแล้วเนาะ กัดแล้วครับ สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ไปไหนครับนานุครับ
วันนี้เป็นซ้ำหมายเดิมนะ
หมายไหนครับ
หมายซ่งเต่า
ไปครับ ไปดูกันครับ วันนี้จะมีตัวกี่ตัวครับ ได้สักสวบไหม เข้าไม้ครับ ซ่งเต่าครับวันนี้ ซ้ำไม้ซ่งเต่าครับ
ดึงใส่หนาจานูนะ
ดูกันครับว่าจะมีกี่แต้มไหมครับวันนี้ ยังกัดอยู่ในป่านะครับ นะครับตัวแรกครับ อืม ช่อนครับ ช่อนซ่งเต่าครับตัวแรกครับ เก็บปลาก่อนนะครับ อืม หายแต้มแล้วนะครับ นี่ครับช่อนซ่งเต่าครับตัวที่สองครับ ใช้แดดเดียวครับ เก็บปลาก่อนนะครับ โอ้หลุดครับ ไม่โดน ช่อนครับ หาแล้วครับใช้สวยอยู่นะครับ นี่ครับ ช่อนสงเต่าครับลืมเปิดกล้องครับเมื่อกี้ เก็บปลาก่อนนะครับ อืม ช่อนบินครับ ช่อนบินครับนะฮะ ช่อนเล็กครับ ช่อนเล็กส่งเต่า บินมาเลย โอ้โห สวยๆอยู่ครับนะตัวนี้ อืม นี่ นี่ครับช่อนสงเต่า นี่ครับ นี่ครับใสสวยอยู่นะครับ นี่ครับ ช่อนสงเต่าหลุดพอดีเลยเหยื่อหลุดออกจากปากพอดีเลยครับ ปลดเก็บปลาก่อนนะครับ
อนุกำลังจับปลานะครับ อะไรดุดล่ะ เอา สวยๆครับอยู่นะอยู่ไกลนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูครับ เดี๋ยวไปดูตอนขึ้นฝั่งครับ
โอ้โห โอ้ย กัดแล้วครับ อ่าช่อนป๊อกครับ นี่ช่อนป๊อกสูงเต่านะครับ ใช้เด็ดเดียวครับ เก็บปลาก่อนนะครับกบยางน่ากลัวนะครับ
มาแล้วช่อน อืม ใช้พอได้อยู่นะครับ ลืมเปิดกล้องไปเลยเมื่อกี้ เปิดปลาก่อนนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ ช่อนสงเต่าครับไซแดดเดียว ปลดปลาก่อนนะครับ ตีอะไรอ่ะปลาหลุมบ่ ครับ ได้การ อืมกันแล้ว นี่ช่อนบินเลยช่อนบินครับ ช่อนบินนะจ๊ะช่อนบิน มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวปลา <laughs> ใส่ป่นครับ โอ้ แดดเดียวก็ได้ป่นก็ได้ตัวนี้ เก็บปลาก่อนนะครับเปิดกล้องครับ นี่ ช่อนไซแดดเดียว ปลดปลาก่อน ใช้ป่นครับ หลุดมืออีกแล้วเนาะ แดดเดียวครับแดดเดียว
เด็ดนะครับผม นี่ดูหาง
ความหัวไม่เห็นหางมันนี่
หางเข้าฝ่ามือครับกบยางครับกบยาง
ผมยางอะไรนี่
กบยางแน็คลัวนะครับผมรัวรัว อร่อย
ก็ผักกินข้าวตอนเที่ยงนะครับกินก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวไก่มะระ ไม่รู้อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
นาเพียง
<laughs> บ้านนาเพียงครับ เป็นไงครับจานุวันนี้
ผ่าน
ซึ่งมืด
เด็ดครับวันนี้ไม้
ไปครับกินข้าวกันครับ โอ้กินเตี๋ยวกินเตี๋ยวกินเตี๋ยวกัน
ไตแซกไตแซก
มาเจอไตแซกครับใครอยาก มาหมายสงเต่าครับติดต่อไตแซกได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ไหนครับดูปลารวมหน่อยครับ
สำหรับวันนี้ก็ พอได้ปลาไป ทำเจียว ปลาเจียวนะครับ
นานุได้กี่ตัวนี้นานุ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวครับ ไซโลหนึ่งตัว โหน้ำออก หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สองสาม สิบสี่ตัวนะฮะ
สิบสี่ตัวนะครับ
โอ้โหกินปลาไหลเป็นตัว
<laughs>
ยอดจริงๆนะฮะ
โอ้ นี่ครับผลงานวันนี้ ก็พอได้อยู่นะครับ พอทำแดดเดียว พอได้ป่น
ก็ได้ป่นนะฮะป่นใหญ่
เอาปิดคลิปหน่อย
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ถือว่าประสบความสำเร็จ ในระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับปลาไม้ฟิชชิ่ง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ